จริงอยู่ว่า ZX สิบ อาร์ เนี่ยมันสุดในรุ่นนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงเขาได้นะฮะ มันจึงเกิด ZX ยี่สิบห้า อาร์ มานะครับ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะยังลังเลอยู่เนาะว่า ZX ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะดีไหม มันจะคุ้มกับที่เราจะจ่ายเงินไปไหม แล้วมันจะจบไหมนะฮะ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Kawasaki PJMotor Sakhonnakhon นะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวเปรียบเทียบเนาะระหว่าง ZX สิบ อาร์ SE แล้วก็ ZX ยี่สิบห้า อาร์ คันนี้นะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยมี ซี ซี น้อยกว่าถึง สี่ เท่า แต่ว่าราคาก็ถูกกว่ากันเกือบ สี่ เท่านะฮะ แล้วมันน่าใช้ไหมเมื่อเปรียบเทียบกับ ZX สิบ อาร์ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เหตุผลที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนหลาย ๆ อย่างใน ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย ย่อส่วนนะครับมาจากตัวรุ่นพี่อย่าง ZX สิบ อาร์ นะฮะ ซึ่งจริง ๆ มันก็มีหลายอย่างที่มันเทียบกันไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาก็พยายามจะปรับในหลาย ๆ ส่วนให้มันมีลักษณะของการทำงานที่คล้ายกัน ให้มันมีโฉมสปอร์ตเหมือนกัน มีสี่สูบเหมือนกัน มีโช้ค upside down ข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ มี quick shifter ขึ้นลงเหมือนกัน มีในเรื่องของรอบการทำงานที่มีลักษณะรอบสูงคล้าย ๆ กันนะฮะ แต่ว่าอยู่ในลักษณะของย่อส่วนลงมา แล้วก็ปรับราคาให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะฮะ ZX ยี่สิบห้า อาร์ คันนี้นะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาก็จะมีกิฟต์ให้ด้วยอยู่ หมื่นสองพัน บาทนะฮะ แต่ว่าก็มีโปรอื่นๆแถมให้ด้วยนะ ก็เลยทำให้รถคันนี้ยิ่งเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมเคยลองขี่ ZX ยี่สิบห้า อาร์ แล้วผมรู้สึกประทับใจนะ ในเรื่องของรูปโฉมรูปทรงของเขาเนี่ยมันจะดูแบบสปอร์ตจ๋าเลยนะครับ ตัวอกกลางเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างเพราะว่ามันเป็นสี่สูบเรียงนะฮะ แต่ว่าถ้านั่งก็ไม่ได้สปอร์ตจ๋านะครับ ผมลองขี่แล้วมันก็ออกในแนว sport touring นิดๆนะฮะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะฮะ ตัวยางตัวดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็คือถอดแบบมาจากรุ่นพี่ ZX สิบ อาร์ เลยนะครับ อย่างพวกตัว swing arm เองเนี่ยก็จะเป็น swing arm หล่อขึ้นรูปโช้คอัพหน้าก็จะเป็นโช้ค upside down นะครับ ถึงจะเป็นดิสเบรกข้างเดียวนะฮะ แต่ว่าเขาก็ให้ปั๊มเบรกแบบ radial mount มาให้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้มี Quick Shifter นะฮะ ก็คือระบบการเข้าเกียร์สามารถเข้าเกียร์แล้วก็ถอนเกียร์โดยไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์ก็ได้นะฮะ ส่วนในเรื่องของรอบการทำงานเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้รอบสูงนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะเลือกรถรุ่นนี้ก็ต้องเข้าใจในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับว่าถ้าเราต้องการแรงบิดที่ออกตัวกระโชกโฮกฮากเนี่ยเราอาจจะต้องเลี้ยงรอบไปจนถึง หมื่น รอบถึง หมื่นสามพัน รอบกันเลยทีเดียวนะฮะแต่มันก็เป็น character อย่างหนึ่งนะครับของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือในเรื่องของเสียงนะครับ ถึงมันจะเป็นแค่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยหวานจับใจจริงๆนะท่านผู้ชม ทีนี้ในเรื่องของแผงคอเลื่อนไม้นะครับ แล้วก็แฮนด์อะไรพวกนี้นะฮะ เห็นไหม ก็มีดีไซน์คล้ายๆกับตัวรุ่นพี่เขาเลยนะครับ อย่างตัวโช้คอัพหน้าเองนะครับ ก็เป็นโช้คอัพ upside down นะครับ นี่ วงล้อหน้านะฮะ ก็มีการย่อส่วนแต่ว่าอยู่ในสมดุลที่เหมาะกับตัวรถนะฮะ คือผมแบบเป็นคนชอบรถคันนี้แหละ พูดตรงๆนะฮะ ชอบ ZX สองห้า อาร์ เพราะว่ามัน body มันเข้ากับตัวผมเองมากๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น Quick Shifter นะครับนี่รายละเอียดของ Kawasaki ก็ทำได้ดีนะฮะ ตัวเบาะรถไม่สูงมากนะครับ ไม่สูงมาก เตี้ยกว่า ZX สิบ พอสมควรเลยนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สามารถยืนค่อมได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักรถก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะ city bike คันหนึ่งนะครับ คือมันมีรูปทรงสปอร์ตนะฮะ รูปโฉมสปอร์ต มีเครื่องยนต์สี่สูบเสียงหวานนะฮะ แต่ว่าเป็นรถที่ขี่ได้ง่ายมากๆนะครับ ขี่ไม่ยากเลยนะฮะ อย่างตรงนี้นะครับก็คือดิสเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเดี่ยวเนาะ แต่ว่าให้ปั๊ม radial mount นะครับ ตัวเบรกหน้าก็จะเป็นเบรกของ Kawasaki เป็นตัวปั๊มโตนะครับ ตัวแผงคออะไรต่างๆ ก็เป็นโช้คโชว่านะฮะ ตัวท็อปเรือนไมล์ก็เป็นส่วนผสมของเข็มวัดรอบที่ยังเป็นเข็มอยู่ แล้วก็แสดงสถานะอื่นที่เป็นดิจิตอลนะฮะ ทีนี้เรามาดูรุ่นพี่ของเรานะครับ ZX สิบ อาร์ SE นะครับ รถคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เป็นรถปลายโมเดลนะฮะ ที่จริงจะพูดว่าเป็นโมเดลสุดท้ายก็ได้ของโฉมนี้นะครับ ก่อนที่จะปรับเป็นตัวหน้าเหลี่ยมนะครับ รถคันนี้นะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถามว่าราคาสูงไหมก็ค่อนข้างจะสูงมากแล้ว แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นตัวปลายโมเดลแล้วเขาก็จะมีส่วนลดให้ มี gift voucher ให้นะครับ คือตามหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาให้ gift มา สามหมื่นแปดพัน แต่ว่าอยากให้มาคุยกับทางเซลล์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาจะมีอะไรให้อีกเยอะเลย คือพูดเปลือยๆว่ารถคันนี้นะได้ส่วนลดเป็นแสนนะครับ ZX สิบ อาร์ เนี่ยก็จะเป็น sport class พันเป็นตัวท็อปเลยนะ เพราะว่าเป็นตัว SE นะครับ ซึ่งมันก็จะได้ในเรื่องของพวกโช้คอัพไฟฟ้า พวกล้อมาเชสอย่างพวกโหมดการทำงานเองเนี่ย จริงๆ โหมดการทำงานก็จะมีในตัวรุ่นธรรมดาแล้วล่ะ ตัวรุ่น ST สีเขียวนะฮะ แต่รุ่น SE เองเนี่ยก็จะเพิ่มออปชันขึ้นมาอีกนะครับ หลักๆเลยก็คือในเรื่องของโช้คอัพไฟฟ้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังนะครับ คือไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราปรับขึ้นลงอะไรเองนะครับ แต่หมายถึงมันจะสัมพันธ์กันกับในเรื่องของโหมดการทำงาน เพราะว่าเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า ไอ เอ็ม ยู นะครับ ตัว ไอ เอ็ม ยู เนี่ยมันก็จะประมวลผลช่วยกันกับคนขับนะครับ ว่าตอนนี้รถขับขี่ความเร็วเท่าไหร่ รถเอียงที่ความเร็วเท่าไหร่ใช้เบรกเท่าไหร่ใช้ Engine Brake อะไรยังไงนะครับซึ่งมันก็จะส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปยังคอมพิวเตอร์ของตัวรถแล้วคอมพิวเตอร์เขาก็จะปรับไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกตัว Engine Brake ตัวระยะยุบต่างๆนะครับให้สัมพันธ์กับการขับขี่ณขณะนั้นๆให้สอดคล้องกับโหมดในการขับขี่ด้วยนะครับคือขึ้นง่ายๆว่ามันจะช่วยเรานั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะล้ำสมัยมากตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะฮะแต่ทีนี้รถคันนี้นะมันดีตรงที่ว่ามันได้ส่วนลดนี่แหละนะฮะได้ส่วนลดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงตามสไตล์รถสปอร์ตแต่ว่าขี่ง่ายนะตัวพักเท้านี่ Quick Shifter ก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะสำหรับรถ ตัวท็อปคลาสพันนะฮะทีนี้เรามาดูที่ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะฮะที่จริงผมชอบรถรุ่นนี้มากผมชอบดีไซน์ของคันนี้มากๆโดยเฉพาะ ท่อไอเสียนะฮะ คือผมไม่เปลี่ยนเลย <laughs> ถ้าผมได้คันนี้มานะมันก็เป็นดีไซน์ที่ที่ลงตัวแล้วแหละคือปกติตัวพันเนี่ย เราจะรู้สึกเกะกะสายตามากกับเรื่องของท่อไอเสียแต่ว่าใน ZX สิบ อาร์ SE คันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมาก นี่ในเรื่องของโช้คหน้านะครับ โชว่านะฮะโชว่าปรับไฟฟ้าแล้วก็เบรกก็เป็นเบรก Brembo นะครับ Brembo radial mount นะครับซ้ายขวาก็คือให้ตัวแข่งมาเลยเนาะแล้วก็ตัวล้อนะฮะเราก็เป็นล้อมาเชสนะครับก็เป็นเฉพาะล้อเนี่ย ก็ราคาเป็นแสนแล้วนะครับนี่เรามาดูที่ด้านหน้านะครับ ZX สิบ อาร์ เนี่ยไฟหน้าของเขาก็ยังเป็นตัวไฟฮาโลเจนซ้ายขวาอยู่นะครับแต่ว่าในตัว ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยก็เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกเนาะผมอยากให้มาดูที่ดีไซน์นะฮะดีไซน์เขาก็เป็น Kawasaki สไตล์นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะครับเขาก็ได้มีการย่อส่วนอะไรต่างๆกระจงกระจกชิวหน้านะฮะ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ก็ได้ ได้ปรับเนาะปรับให้มัน คล้ายกันกับ ZX สิบ นี่แหละนะครับ จริงๆแล้ว ZX สิบ เองเนี่ย เขาก็ได้มีการออกแบบและดีไซน์อะไรต่างๆให้มันลงตัวกับสนามแข่งเนาะเพราะว่ารถคันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ไบค์ที่ใช้ในการแข่งขันนะครับแต่ทีนี้ก็เนื่องจากราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นี่แหละก็เลยทำให้หลายคนไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับจึงเกิดเป็น ZX ยี่สิบห้า ขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆตำนานของ ZX ยี่สิบห้า เนี่ยมันก็มีมาหลายปีแล้วล่ะเดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสผมจะทำในเรื่องของความเป็นไปเป็นมาของ ZX ยี่สิบห้า ให้ดูแล้วกันเนาะ พอเรามาดูในเรื่องของมิติรถนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งท่านั่งล้อยาง มีลักษณะคล้ายกันมากนะครับแต่ว่า ZX ยี่สิบห้า ก็จะถูกกว่าถึงสี่เท่านะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ขับรถเร็วอยู่แล้วนะครับคืออย่างมากก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ZX ยี่สิบห้า ตอบโจทย์ผมมากๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนาะแล้วก็ถ้าตังค์ไม่ใช่ปัญหาก็แน่นอนนะครับเราก็คงต้องการสุดของรุ่นก็คือตัวพันนั่นเองนะฮะโดยเฉพาะพัน SE เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนาะ เราก็อยากได้ตัวพันตัวท็อปนะครับ แล้วยิ่งได้ชื่อว่า เอส อี เองเนี่ย ก็คือถ้าใครได้ครอบครองไปเนี่ยก็ถือยาวๆได้เป็นตำนานได้แน่นอนนะ นี่มาดูที่ด้านท้ายนะครับ เห็นไหมดีไซน์เขาก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆนะ คล้ายๆ ผมว่ามันไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะครับ ZX ยี่สิบห้า กับ ZX สิบ เองเนี่ย เห็นไหม ความหล่อความเท่ความสวยเนี่ยก็คือตีคู่กันได้สบายสบายอยู่แล้วนะฮะ ก็มีดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือก็เป็นสี่สูบเหมือนกันเนาะ ตรงอกมันก็จะกว้างๆนิดนึงนะครับ ถังน้ำมันมันก็จะมีขนาดที่สมดุลกับตัวรถเนาะ ล้อเบรกยางทุกอย่างก็ทำออกมาเพื่อรองรับกับความเร็วความแรงของตัวรถนะครับ ZX ยี่สิบห้า ก็เป็นรถที่มีน้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ ความแรงไม่เยอะมากเนาะเขาก็ทำออกมาพอดีกับตัวรถเขาแล้วแหละเนี่ยฮะมิติทางด้านบนนะครับของตัวรถเห็นไหม ตรงแฮนด์ตรงถังตรงเบาะ นะฮะมันก็จะมีลักษณะคล้ายกันนั่นแหละนะครับ นะถ้าใคร ต้องการรถสปอร์ตจ๋านะครับ แต่ว่าราคาเป็นมิตร ZX ยี่สิบห้า ก็เป็นอะไรที่ลงตัวเหมือนกันนะ ในคลิปนี้นะฮะก็คงไม่ได้มีรีวิวอะไรเยอะแยะ เพราะว่าผมเคยทำรีวิวแบบรายละเอียดเจาะลึกแล้วแหละว่า ZX สิบ อาร์ เนี่ยมันมีลูกสูบกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ รอบเครื่องเท่าไหร่ แรงม้าเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ZX ยี่สิบห้า ก็เช่นกันนะครับ ว่าท่านั่งท่าขี่ แม้แต่รีวิวการขับขี่เองผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าที่เอามาเปรียบเทียบกัน ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าจริงอยู่ว่า ZX สิบ อาร์ เนี่ยมันสุดในรุ่นนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงเขาได้นะฮะ มันจึงเกิด ZX ยี่สิบห้า อาร์ มานะครับ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะยังลังเลอยู่เนาะว่า ZX ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะดีไหม มันจะคุ้มกับที่เราจะจ่ายเงินไปไหม แล้วมันจะจบไหมนะฮะ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จริงๆ ZX ยี่สิบห้า ก็คือเอา ZX สิบ นี่แหละมาย่อส่วนลงมานะครับ ให้คนธรรมดาเข้าถึงได้ อย่างตัวผมเองผมก็ชอบนะ ZX ยี่สิบห้า เป็นรถที่ขี่ง่ายนะครับ แต่ว่ามีสไตล์เป็นสปอร์ตเหมือนรุ่นพี่ของเขาอย่าง ZX สิบ เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณรถสวยๆที่ให้รีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือโชว์รูม Kawasaki PJMotor Sakhonnakhon นะครับ โชว์รูมอยู่ทางเข้าสนามบินสกลนครนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่ทางไปนครพนมนะครับ โชว์รูมก็จะเป็นสีเขียวๆดำๆนะครับ มีมอเตอร์ไซค์สวยๆจอดอยู่ข้างหน้านะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไร เราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ